กราบสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมพบกับ Mr ดลอีกเช่นเคยครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปปลาช่อนข้างทางนะครับผมนี่ครับ มากับเซียนหลังของเราพี่หลังนะครับผม ตกอยู่ผมก็วิ่งมาได้สักพักใหญ่ละมาตั้งแต่ ประมาณเกือบหกโมงเช้ามั้งขี่รถมานี่ก็ประมาณเจ็ดโมง ประมาณเกือบเจ็ดโมงเนี่ยครับผมก็ เคลียร์อุปกรณ์แต่งอะไรเสร็จ กำลังจะ ลุยกันส่วนผมนี่คือ ต่อสายหน้าอะไรทำใหม่ครับผมเพราะว่า ไม่ได้ต่อมาแต่ที่บ้าน ฮะโอ้โหนี่ครับผมหนึ่งแต้มมาแล้วครับ นี่เคยปลาเค็มปลาเค็ม
สายปลาเค็ม
สายปลาเค็มครับหนึ่งแต้มสุดยอดครับผม อันนี้ครับผมแล้วก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วเราก็ลุยกันดีกว่าครับผมเพราะเขาได้หนึ่งตัวแล้ว เรายังไม่ได้อีกเลยไปครับผม ลุยกันครับผมกับปลาช่อนข้างทาง จัดไปครับ นี่ครับโดนคู่ครับโดนคู่ ปลาทรูครับผมนี่ครับ โชว์ปลา นี่อู้ไซส์ดีครับผม ไซส์สี่ตัวโลประมาณนี้ เอ้ยเจ้าหัก เออโอ้โหแมนกูหูละหักกันยังโอ้ตีนเหยียบตัวนี้
โอ้โห
นี่ครับของผมก็โดนเหมือนกันครับผม ไซส์ดีครับผมตัวนี้สามตัวโลประมาณนั้นน่ะ นี่ครับจิ้งจกยางของเรายังหมานอยู่
ที่เขามีหรือเปล่าคุณไปไปคล้องเหรอ
แล้วแต่ อุ้ย มัน ใส่ไงอยู่กับสองตัวรวมกันแหละเอ้า
เอาเนี่ยมาเหมือน มึงสู้กับตัวนี้มากที่อย่างอ่ะ
ตัวใดล่ะเอาตัวใดล่ะ ตัวสมตัวสมอยู่ในกระเป๋า โอเคครับทุกคนก็กินข้าวเช้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่ก็เพิ่งกินเสร็จพอดีกล้องแบตหมดนะครับผมเลยไม่ค่อยได้ ถ่ายกับข้าวก็เป็นกับข้าวหมูปิ้งธรรมดาเนี่ยครับผมนี่ครับผลงานรวมก็อยู่ประมาณสัก ปลาไซส์สวยนะครับปลาเขตนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าได้ห้าแต้มครับผมปลาก็ รุ่นสามตัวโลครับผมปลาไซส์สวยกันเลยทีเดียวเชียวเช็ดหน้ากล้องก่อน โอเคครับผม เดี๋ยวก็ลุยกันต่อยาวๆครับวันนี้ ค่อยๆรีบๆไม่ค่อยรีบครับผมเพราะว่ารอบที่แล้วปลาไม่มีค่อยมีตัวครับอันนี้ก็ได้ตัวหน่อยเพราะว่าเราจำจากคลิปที่แล้วได้ ไปครับผม เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ลุยต่อ กินข้าวเช้าเสร็จก็ลุยต่อครับผม กับแปดโมงเช้าแล้วตอนนี้ นี่ครับผม กับจิ้งจกยางของเราที่ออกแบบ body ใหม่เพื่อให้มันเขาเรียกอะไร ให้มันตีได้ไกลขึ้นตัวเล็กนะครับผม สามจุดห้า เซนแต่บอกเลยว่าความระยะนี่คือแบบโหดเหี้ยมโหดเลยแหละ แล้วก็แก้หน้าแก้อะไรทุกอย่างแล้ว น่าจะเสร็จครับผมเร็วๆดีน่าจะได้ออกมาลุยกัน ตัวทดลองออกมาแล้วครับยี่สิบตัวแต่ตัวนี้เรียกโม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 แต่งอยู่ ไปครับผม ไปแล้ว สายโหด ผมก็ลุยเหมือนกันดีกว่าไม่ได้ครับเสียเวลาแต่งตัวลุยเหมือนกันครับ อยู่ เน้นๆครับเน้นๆวัดกดๆเลยครับตัวนี้ เรียบร้อยอู้ใสสวยครับผม ปลาแถวนี้ไซส์ดีครับผม เป็นไงครับทุกคนกับปลาช่อนไซส์สวยๆของเรากัดจิ้งจกยาง ของเรารุ่นนี้โดนทุกตัวครับบอกเลยช่วงนี้ ก๊อตก๊อต เฮ้อท่านละเด้ท่านละเด้ <laughs> อันนี้ไม่ขี่ข้างหน้านั่น กลับมาขึ้นกลับมาขึ้น <laughs> ปลดของเราปั๊บเดี๋ยวเดี๋ยวหาวิธีปลดก่อน โอเค เอ้ยเจะเอ้ยจะแบบเข้าเว้ย เดี๋ยวไม่เข้าแล้วไง ปั๊บ อยู่ อยู่ครับ เน้นๆครับตัวนี้ เน้นๆใสสีใสสวยใสสวย ตีลังกากัดเลยครับโอ้โหเรียบร้อย หนึ่งแต้มครับผม ดูไซส์ซะก่อนครับผม ใส่นี่บอกเลยจัมโบ้ครับจัมโบ้ มา ใส่สวยใส่สวย สุดยอดครับ ตัวกินเขาค่ำได้อยู่สายก็ขัว อยู่ อยู่ครับใสสวยอีกแล้วอยู่ อีกหนึ่งแต้ม เอ้ยใสสวยโอ้ยป้า ไซนี้บอกเลยว่าสุดยอด <laughs> เขาตำล่าเก่าเหรอที โดนจนได้ครับผมไซส์สวย นี่ครับผม เรียบร้อยอีกหนึ่งตัว เออ นี่ครับผม <laughs> จิ้งจกยางตัวเทสครับ ไซส์ก็สี่สี่ห้าขีดครับ สุดยอด ใกล้จะกินข้าวเที่ยงแล้ว หมานครับ แสดงว่าข้องเขาสูงนี่มีปลานี่ บ่พัวสัมติ ชิโมโนะเขาป่วยไว้เถอะ ว่าเป็นป่วยดอกมันเป็นก็คนดอกส่งมึงนี่ เออ เก็บออกหนึ่งนี่มาเที่ยนี่ไง อืม ใส่อีก
ให้โดนไอ้
สวยไม่นี่แหละ สวยมองได้ดอกตีเขากลางแค่นี้เว้ย ตีเอาแต่คาง ติดเหนือเลยตัวนี้ หกหญ้าหนองสมพอเนาะมันเป็นหนองเนาะ
ผมมาหัวมันเอ๊ะเป็นที่นี่ นอนพัก
แตกโป้เลยดิ
ที่ไหนเหลือ
อื้อนี่ไม่นี่แหละมึง อู้เรียบร้อยเรียบร้อยตึงเออกระท่อนั่น ใส่สวยสำนะใส่ดีใส่ดี อุ้ยตื่น <laughs> อุ้ยแต่ตัวตื่นนี่ก็ไงได้พี่
รู้สึกว่าที่ไหนก็ถือ
อืม ใส่ดีเลยเด้
เออ
ตัวตื่นที่ตัวตื่นนี่ใส่ดีเลยเด้
กัดมันก็แค่นั้นเอง
รุดแล้วก็คือ อู้ใส่ดีเห็นโวบอกเลยอู้ตัวตัวตื่นนี่ก็ใส่ดีสำคัญนี่เลย โชว์โชว์ตัวปลาหนะครับ ตั้งแต่แปดโมงเช้า <laughs> โอ้ยสุดยอดครับ
เพิ่งกัด
โอ้โห โอ้โห อยู่ครับ อยู่ อยู่ เป็นไงล่ะ ปลา ปลา เกือบโล ใส่เกือบโลตัว ขาดอยู่วังขีดนึงอีกเลย ฮึอย่าว่ารู้เถอะเว้ย โอ้โห เออ อ่ะ เกือบร้อยครับท่านผู้ชมเออ โอ้แต่ทางขึ้นนี่คือโหดมาก หนึ่ง สองสาม โอ้โหปลาช่อนครับ บอกเลยไซส์นี้ หกเจ็ดแปดขีดได้ครับหมานจริงครับ โอ้โห นี่ก็ต้องใช้ครีมครับปลด นี่คงปลด คงไม่ไหว โอเค ช่อนไซส์สวยๆ ลงถังไปไซส์ใหญ่ เออ เต็มถังเต็มถัง ยอดครับผมไปเดี๋ยวลุยกันต่อ ได้โดนไซส์ใหญ่แล้วมีกำลังขึ้นอีกหน่อย <laughs> สู้ครับผมไปลุย อยู่ โอ้โหไซส์ดีๆเต็มคำครับผม กว่าจะกัด นี่ โอ้ย ไม่เล็กนะครับ โดนอีกแล้ว เออ ปลดครับ เออ นี่ครับ วันนี้รวยครับวันนี้รวย โซโซงเออลืมถ่าย ให้ดูโอ้โหใส่ เลือดจ้ะ <laughs> โซโซปลามั้ง ยกยกเออ ยกใส่สุดสุด
ไซส์สวยครับไซส์สว่ย
นี
โห
อืม ตีกดอยู่นาน กว่าจะกัดมึงเอ้ยมึง หนึ่งแต้มของเรามาอีกแล้ว โอเคครับผมก็ กลับเป็นที่เรียบร้อยของเราวันนี้ก็ปลาพี่หลังก็ได้ตัวใหญ่เยอะแยะครับผมส่วนผมก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวก็ไปดูผลงานกันที่บ้านครับผมกำลังขับรถก่อนผม นะครับผมกับบรรยากาศยามเย็นของเราขับรถแบบ โอ้โหมากับคันไม่แรงครับผม แรงที่ร้อยตีแรงแรง มองแจ้งมองแจ้ง มาหอดดอกสี่กิโลกว่า
เย้ กูถึงป้ายไอ้วะ
ก็บอกแล้วว่าฟาร์มตัด ไว้ท้ายน้ำ
อู้ระเบิดดี
เออ
อืมนี่ปลาเผา
เออ ไดโนเสาร์
นี่นะมันแค่น้ำอีกอันหนึ่ง อุ้ยหุ่น
โอ้ยจะแม่มันโดดดิ
สอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่
โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สองสาม แปดเก้า
พวกได้สิบเอ็ดตัว
อือตัวนี้มาเนี่ย
สิบเอ็ดตัวก็สิบตัว
ก็ทำกันสิบเอ็ดตัว เอ้ยมาสูสีกันเลย
ดีครับผมก็ ผลงานของเราก็ได้ยี่สิบเอ็ดแต้ม ปลาก็แบ่งกันอยู่ประมาณสักสองสามรู โอเคครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมฝากติดตามกด subscribe ด้วยครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย น้อง เห็นหน้าวะ เห็นปะ เห็นปะ อะไร เห็นปะ ใจ